อุ้ยรถใครอ่ะไอ้เหี้ยแรงจังอ่ะ อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเอาดีๆรถใครวะไอ้สัตว์
น้อยกว่าสามน้อยกว่าสาม
อุ้ย ใครวะเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
รถใครอ่ะ
รถรถพี่บอลครับ
อุ้ยเอาดีๆ
ใช่ครับ
เหี้ยทำไมมันแรงจังไงไอ้สัตว์สามสี่กูตามทำไม่ทันเลยเนี่ย
ลุง เลยเหรอครับลุง
เออแต่ขอลองตามดิมึงลองขับดิอ่ะ จอดดิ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  จอดดิมานี่ดิ
ครับ
ไหนมาลองแข่งกันหน่อยดิมาลองแข่งกันดิ
ลุงครับผมต้องไปอุ้มอ่ะ
เออไหนลองไหนลองนับดิหนึ่ง สองสาม
อ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
อ๋อทราบ
เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยว
เองมาก
เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยว
ตามลุงไม่ทัน
หนึ่งสองสาม
อ๋อทราบ
รถมึงจะพังมันอ่ะ
ไปไม่ครับลุงไอ้ต้น
ยี่สิบเดือนแล้ว
แต่รถมันรู้สึกว่ามันเลี้ยวคล่องมากเลยนะที่ผมตามมาตะกี้เนี่ย รถมันเลี้ยวคล่องเหี้ยๆเลยอะ แต่รถมันแรงแค่ต้นไว้ต้นแม่งแรงจัดเลย เลี้ยวดีมากเลยตะกี้ผมเลี้ยวตามไม่ทันเลยเห็นมันเบรกปะไอ้เหี้ยผมแทบหลุดโค้งอะ รถผมแรงจริงเว้ยเพราะว่าคันนี้ผมจูนแบบเต็มแม็กของในการจูนของสามสี่ให้มันแรงที่สุดตอนนี้สามสี่สภาพเนี้ย คือแรงที่สุดแล้ว แต่ว่าเบรกอะไม่ค่อยดีกับปัด ตอนนี้สามสี่ผมมาแรงที่สุดแล้วที่จะจูนออกมาได้ครับ จูนไม่มีทางที่แรงกว่านี้ละ แรงได้แค่นี้แล้ว เนี่ยรถผมเลี้ยวนะดูนะ ดูเลี้ยวแรงๆนะ นะ ไม่ทำไมไม่โชว์เข็มขัดแล้วอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่ารัดหรือไม่รัดเนี่ย แล้วจะรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยรถผมไม่พังเหรอเนี่ย ดูตรงไหนวะ เฮ้ยรถผมมันบั๊กปะทำไมชนไม่พังอ่ะ เนี่ยชนรถรถผมชนไม่พังอ่ะ เนี่ยไม่พังเลยล่ะ เฮ้ยอย่างงี้ก็มันเดสัตว์ชนไม่พังอ่ะ เอ้า
รถผมอยู่กับเขารถผมอยู่กับเขารถผมอยู่กับเขา
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ
รถผมอยู่กับเขา
กูบั๊กไอ้สัตว์
ไปด้วยนัมเบอร์ ไปด้วย
Channel switch. Sound resumed.
ไอ้เอ็ก
Microphone
เอ็กทำไมรถกูบั๊กอ่ะเอ็ก
ซึ่งถ้าตามตรงมันจะเหลือสามนาทีรี
เอ็ก กูบั๊กเปิดกระเป๋าไม่ได้เลยทำไงอ่ะ
ฮะ คืออะไร
เปิดกระเป๋าไม่ได้เลยเนี่ย
นี่ไงได้เลย
เปิดเป่าไม่ได้คืออะไรอ่ะ
ไปเลย
ก็เปิดกระเป๋าแล้วมันไม่ขึ้นที่อะไรเลยอ่ะ ออกเข้าใหม่ปะ
ใช่ผมก็เปิดปกตินะเขาเปิด
Sound muted.
นี่เหรอครับ เอส พี เอส ใช่ไหมครับ
จัด
ใช่ เอ พี เอส หรือเปล่าครับ อันสามไอ้เหี้ยไม่ใช่ละกดออกเกมกดไปแล้วด้วยนะไอ้สัตว์ ไอ้หรือเปล่า เอ พี เอส วิ่งอยู่อ่าร้อยกว่าร้อยสามสิบครับ เอารถกูหาย
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ไอ้มีของซ่อมป่ะของของซ่อมหน่อย
มีครับพี่ชาย
อ๋อหน่อยไอ้หนู อันแรกอันที่สามเหรอ
เอาไปครับพี่ชาย
นี่เหรอ นี่ไง มองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวปิดนี้ให้ก็แล้วกัน
เรารอแกกับแฟนแยกย้ายกันไป
รถพี่ชายบักหรือเปล่า
มึงไม่เห็นเหรอ
เติบโตอยู่นะ จากใจคนแอบรักเมียชาวบ้าน
เห็นนะแต่เห็นมันพังอ่ะ
โอเค
อ๋อไม่บัก
สวัสดีครับพี่เอสปากดำ
เรารอแกกับแฟนแยกย้ายกันไปเติบโตอยู่นะจากใจคนแอบอะไรมึงเนี่ย อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย เปิดไว้ไม่ต้องปิดนะลุงมึงจะทำเหี้ยอะไรมึงจะดูกูอันนี้กูไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะไอ้สัตว์มึงจะดูไปเพื่อ ดูไปเพื่อ ไม่เอาไอ้เหี้ยมันเกะกะ หืม สัตว์
ครับพี่ชายใหญ่ครับพี่ออกมาไม่ดูขอโทษครับพี่
โอ้ยสัตว์ ออกมาไม่ดูเหี้ยอะไรเลยกูเกือบตกน้ำเลยเหี้ย
ขอขอโทษครับยกมือไหว้แล้วพี่ขอโทษพี่
เออ ไอ้สัตว์ กูเกือบตกน้ำเลยเหี้ย ถ้าผมรถผมเลี้ยวไม่ปัดนะจะเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะผมบอกให้ มาซื้อฮาคิราชันครับ
หวัดดีครับพี่ชายใหญ่
สักครู่นะครับลุง
ดีครับพี่
ลุงลุงจอดข้างล่างได้ไหมครับ
พี่ก๊อฟครับลุงเข้ามาแล้วครับ
ทำไมครับ ฟุตบาทบ้านผมจอดได้ มีที่เขียนป้ายห้ามจอดปะ นักเลงมันจากไหนเนี่ยห้ามจอดรถเนี่ย
ห้ามจอดครับลุงลุงขยับออกให้หน่อยครับ
ไหนไม่เห็นมีป้ายเลยอ่ะ
ไม่ได้มีป้ายครับ
ถ้าถ้ามันมีป้ายเดี๋ยวผมจะไม่จอด
ไม่มีป้ายครับผม
คันนี้ยังจอดได้เลยดูดิ
รถใครน่ะ
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ เห็นไหมคันอื่นยังจอดได้เลย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ถ้าอยากให้มันจอดไม่ได้ก็ต้องมาตรฐานเดียวกันถูกต้องไหมครับ
อันนี้ลุงลงมาซื้ออะไรครับลุง
ซื้อฮาคิราชันครับ
อ่า หนึ่งแสนครับลุงเลขสี่สามเจ็ด
ซื้อได้กี่อันอะซื้อได้กี่อัน
อ่าสองอันครับแต่ลุงคนได้คนเดียวนะลุงห้ามให้คนอื่นนะ
อ่าแสดงว่าผมซื้อสองอันได้ไหม
สองอันได้ครับ
โอเคครับเลขอะไรครับ
อ่ะ สี่สามเจ็ดครับเรื่องพายุพี่ไม่ว่าง
สาม
ไม่มีครับไม่มีเลยครับ
สองแสนหรือแสนเดียว
สองแสนครับลุงอันละแสนครับ ขออนุญาตครับลุง อันนี้วิวิธีใช้ก็กดยุทธปกติเลยครับ
กดได้เลยปะ
อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูก็ได้ครับลุง
ขอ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 เย็ด เย็ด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 
คือกลางวงก็อย่างที่บอกครับตำรวจไม่สามารถเข้ามาได้ครับแล้วก็เราจะไม่ยิงออกไปหาตำรวจเหมือนกันครับ
อ่าแล้วคุณก็ออกไปดิถ้างั้นอ่ะ
ไม่ใช่ดิอันนี้ลองให้ใช้ไงลองให้ดูไง
อ๋อเหรอไม่ถ้าถ้าผมเปิดแล้วคือคุณก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมตรงเนี้ย
ไม่แต่ห้ามเปิดในสำนักงานตำรวจครับห้ามเปิดในโรงพยาบาลแล้วก็ทีซีครับ
อ๋อ <laughs> โอเค
ถ้าเปิดก็ห้าล้านครับลุงต่อหนึ่งครั้ง
อ๋อเอ้าทำไมแพงยังอ่ะ
มันก็แล้วจะเปิดทำไมล่ะตรงเนี้ย
อ่ะสมมติถ้าผมตีกันตรงนี้อ่ะ
ก็อ่ะก็อันนั้นก็เข้าใจได้ครับแล้วแต่เคสไง case by case ไงโอเค
อ๋อโอเคอ๋อโอเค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 
ครับลุงขอสนุกครับ
ครับ เฮ้ยว่าไงมึงมีอะไร ไอ้สโมกกี้
อะไรนะ
ครับ
อ่า
มีอะไรก็มาคุยดิมึงจะเป็นที่อะไรไม่มาคุยอะ
จะมา หัวครับ
กลัวที่อะไรสัตว์เขาไม่กัดมึงหรอกเขาเป็นหมานี่ใช่ป่ะมึงเลยกลัวเขา
ไม่ใช่ครับ ซื้อซื้อฮาคิหนะครับ
แป๊บนึงนึงลุงอยู่ไหนอะ
เออว่าไงแม่กูอยู่กับหมาอยู่กูอยู่กับ
ลุงอยู่ไหนอะ
อันละแสนนะอันละแสน
หมา
หมาไหนอะ
เอาเอากี่อัน
กับหมาพวกชิวาว่าอย่างเงี้ยอยู่เนี่ยเต็มไปหมดเลย
ครับ
ที่ไหนอะ
เออมึงก็น่ารู้ที่หมาอยู่อ่ะ
อันหนึ่งรอรอก่อนรอก่อนรอ
หมาอยู่
เออที่หมาอยู่ไว้ มึงเอาไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ซื้อไว้ก่อนครับ
เอากี่อันครับบ๊อบเอากี่อันครับ
ผมผมซื้อวันละสองอันได้ไหมครับถ้าอย่างเงี้ย
อันเดียวครับมี
ไม่ได้ครับลุงก็คือหนึ่งหนึ่งแก๊งเนี่ยถือได้แค่สองอันถ้าลุงหมดลุงซื้อใหม่ถ้าไม่หมดก็ถือไว้อย่างนั้นครับไม่ขายต่อ
อ๋อโอเคเก็ตละ
แต่แต่ถ้ากดกดครั้งหนึ่งแล้วต้องมี cooldown นะครับลุงห้ามกดต่อกันนะครับ
อ่าโอเคคุณเอากี่นาทีครับ
ชั่วโมงหนึ่งครับ
โหไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวผมไปกดให้พวกนั้นเล่นกันดีกว่าไอ้สัตว์
ใจเย็นลุงอันนี้มันแทรกแซง
รวยแล้วกู
story หรือเปล่า
เอาแทรกแซงเหรออยากกดอ่ะทำไมผมปล่อยฮาคิอ่ะเอาผมปล่อ้ยฮาคิไง
ลุงไปกดให้เขาเล่นไม่ได ลุงมันแน่นเกิน
แล้วผมเดินอยู่แล้วผมปล่อยฮาคิปุ๊บ ว่าก็ตีกันเลยไงนวลเนียนวลเนียปาจิโกะ
ไม่ได้ เขาเล่นกันอยู่ลุง
เอาเราแค่ไปกดไงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมขอเขา
ลุงก็ไปเล่นกับตำรวจขำๆดิแบบตำรวจขำๆอ่ะลุงหนีตำรวจแล้วลุงก็กดให้ตำรวจไม่เข้ามาสิ
อ๋อ
ลุงไปใช้กับ story คนอื่นเลยเหรอโหดเกิน
ขายได้ปะขายได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับลุงลุงห้าม trade ห้ามขายถือคนเดียวครับ
โอเค
เอากี่อันเอากี่อัน
อะไรอ่ะมันบังคับไปหมดทุกอย่างเลยอ่ะไอ้เหี้ยมึงเป็นใครเนี่ยฮะไอ้สัตว์ ถ้าคนมันรวยอ่ะช่วยไม่ได้ มีเงินตั้งสองล้านในตัว อยากใช้หมดก็ไปขอพ่อใหม่อย่างเงี้ยพ่อสมชายแล้วกูไปเที่ยวอะไรล่ะ แล้วพ่อเรารวยอ่ะเนาะ ทำไงได้อ่ะ คนรวยอ่ะ อะไรก็ฉุดไม่อยู่หรอก เก็บใส่ตัวไปซื้อเพิ่มไปเอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนใบเดี๋ยวสัตว์ไปเก็บกับเขา เอา
ยืนเฉย
อ๋อเหรอมาน้อยกันจังอ่ะพวกมึงเนี่ย
ไปไปช่วยเพื่อนอยู่ครับลุง
กูมีวงฮาคิอยากให้กูเปิดตอนไหนบอกนะนม
โอ้ โหวาคิ
มึงไม่มีหรอ
ไม่ครับ อะไรนะ
มีมีมีครับมี
เออเมื่อไหร่มึงจะเปิดเนี่ยกูอยากเห็นเวลามึงเปิดกันมันจะสนุกขนาดไหนวะไอ้สัส
ผมผมเดินเปิดสองรอบแล้วครับ
ใช่หรอ
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะตำรวจมันเอ๋อเลยปะ
อะไรนะ
ตำรวจมันเอ๋อเลยปะ
ตำรวจก็ยืนถือลูกซองอยู่ข้างนอกเลยครับลุงเข้ามาไม่ได้ครับ
<laughs> แล้วสกอร์เท่าไหร่แล้วเนี่ยสกอร์เท่าไหร่แล้ว
ยืน สกอร์สามเท่าครับ
เฮ้ยเก่งไอ้หนุ่ม ไอ้เหี้ย
อธิบายไม่เห็นมีหมาสักตัวเลยอ่ะ
ไม่กูอยู่ไอ้นี่กูอยู่บ้านซาเอ่อไอ้ซาเวดแล้ว
โอเคโอเคกระปอ
มึงต้องชนะมันให้ได้นะเสียชื่อหมดเลยนะพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยใครไม่มีไฟมาบอกกูดิไอ้สัตว์ไปเรียกมันมาดิใครไม่มีไฟหายหายบ่อยๆเดี๋ยวกูตบแม่งเลยสัตว์
โอ้โหใจเย็นครับลุงใจเย็นครับ
ไอ้เหี้ย ใครไม่มีไฟบอกกู
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
มึงก็ต้องรู้สิแก๊งมึงไงไอ้เหี้ย
ผมมาได้ไม่นานครับลุง
เป็นเหี้ยอะไรมึงอะไปทำอะไร
ฮะ
ไปไหน
ไม่ไม่ไปไหนครับผมผมเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานครับ
เข้ามาได้ไม่นานคือเหี้ยอะไรวะ
ก็
เอาเป็นว่าฉันโง่ละกัน
ผมผมก็เลยยังไม่รู้ว่าคนไหนมีไฟไม่มีไฟครับ
อ๋อมึงเข้ามาใหม่
ใช่ครับ
เออเข้ามายังไงเนี่ย
เข้ามา มาพร้อมพี่ชายครับ
อ๋อพี่ชาย
ใช่ครับ
อ่าโอเคมีไฟนะไอสัตว์
มีครับมีครับ
กูเอาช่วยพวกเอาใจช่วยพวกมึงนะเนี่ยถ้าแพ้นะกูจะไล่กระทืบพวกมึงซ้ำด้วยไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับลุง
เอออย่าแพ้
โอเคครับโอเคเดี๋ยวผมไปบอกคนในแก๊งให้ครับว่าไม่ให้แพ้
กูตบ เออใครไม่มีไฟบอกกูไอ้เหี้ยใครเรียนอยู่ก็ไล่ให้ออกมาเลยออกโรงเรียนมาเลยไอ้เหี้ยเอาเอาตรงนี้ก่อนเพื่อนโดนเข้าใจบ้านเรียนเรียนตอนไหนก็ได้ไอ้สัตว์
จะไม่ลุง โอเคครับลุงโอเคครับ
เออไอ้เหี้ย เดี๋ยวรอเจอก่อน อันนี้มึงอุ้มอยู่หรือว่าโดนอุ้มอยู่เนี่ย
เออมีมีอุ้มอยู่ด้วยแล้วก็โดนอยู่ด้วยครับ
อ่าโอเคเล่นแถวแถวบ้านก็ได้ถ้าตำรวจมาเนี่ยเข้าบ้านหนึ่งครั้งแล้วก็ออกไปเลยมึงไปหารถสี่ร้อยโลมาปิดบ้านสิอย่างโง่ดิ
มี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 ประตูอยู่ครับลุง
อ๋อโอเคไม่มันมีประตูมันก็ต้องใช้ไงโง่
อ๋อต้องใช้รถต้องใช้รถด้วยใช่ไหมครับ
บังไว้หน่อยมันระเบิดเนี่ยมึงเอารถสี่ร้อยโลมายืนอยู่ข้างในรถคันนึงดิอย่างโง่สิเดี๋ยวกูบอกลุงทอมให้มาฝึกงานให้แป๊บนึงนะ
ฮะ
ไม่เดี๋ยวกูมาบอกลุงทอมว่าวิธีการทำบ้านต้องมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปโทรถามก่อนวันนี้ ไอ้เซิร์ฟมีเบอร์ลุงทอมป่ะ
อ่า ไม่มีอ่ะ
ไอ้สอม
เขาอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้
ไอ้สอม
ได้ได้ไหมครับ
เออมีเบอร์ลุงทอมป่ะ
มีครับ
บอกให้ลุงทอมโทรหากูดิแปดแปดแปด
เดี๋ยวผมส่งให้ทางข้อความ โอเคได้ครับ
แล้วนึงเดี๋ยวกูให้ลุงทอมช่วยสอนว่ามีหน้าที่ที่อะไรบ้าง
โอเคครับโอเค
คิดตังค์เลยนะคิดตังค์นะนี้คิดตังค์นะ
ไม่คิดไม่คิดไม่คิดฟรี
มรดกชาติ
ฮัลโหลลุงทอม
ฟรีฟรีฟรี
โอ้โหมรดกชาติประประจำตระกูลเราเลยนะ
โทรหาลุงหน่อยครับ
แปดแปดแปด
แปดแปดแปด
แปดสามตัวตองแปด
แปดสามตัวครับลุงทอมโทรหาหน่อย
ตรง ตรง
ครับ
เออลุงทอมวิธีการเฝ้าบ้านเนี่ยอย่างถูกวิธีต้องมีหน้าที่อีอย่างบ้างอ่ะ
ว่าไงครับ ก็เตรียมกล่องซ่อมอาหาร
เตรียมมีกี่คนนะมีจะมีสามคนประจำตำแหน่งในการดูบ้านถูกต้องไหมบ้านเขาไม่มีรั้วนะ
ครับใช่
เราต้อง setting คนหนึงอยู่ตรงไหนอะ
อืม ต้องให้เล่น ต้องต้องมีรถโลครับปิดบังชนชนตำรวจ
รถ รถโลปิดบังชนตำรวจไอ้หนุ่มมึงฟังไว้
โอเคครับโอเคครับ
แล้วข้อ
แล้วก็
ฟังฟังอยู่ครับ
สองอะ
ไอ้ลงรถคนหนึ่งที่ที่เราเล่นนะครับ
ในโรงรถคนหนึ่งก็คือข้างๆอ่ะเนาะไม่ต้องไม่ต้องในแค่อยู่ในตรงข้างกระจก
ใช่ใช่ใช่
และอีกคนหนึ่งขี่จักรยานถูกต้องปะ
มันมันมันคนเดียวกันได้ครับคอยคอย report เพื่อน
อ๋อไอคนเดียวกันนะมันใช้คนเดียวกันได้อ่า report เพื่อนอ่าและอีกคนหนึ่งต้องอยู่นอกบ้านใช่ไหม ใช่ปะ ลุงทอม ถ้าอีกคนหนึ่งต้องมีรถสี่ร้อยโลไอ้หนุ่ม
โอเคครับถ้าสี่ร้อยโลสามร้อยโลมีอยู่ครับ
เออมึงเอาออกมาอันเนี้ยปรมาจารย์ทอมเลยนะ
ขอบคุณมากครับลุง ขอบคุณครับ
ว่าไงเซิร์กมีอะไรหรือ
ไม่ผมจะบอกว่าลุงมีอะไรจะทำหรือเปล่าลุงเหงาหรือเปล่าวันเนี้ย
เหงาว่ามา
ผมจะมาลุงเหงาใช่ไหม
อ่า
โอโอเคงั้นผมอยู่ด้วย
อ้าวไอสัตว์
เออนึกว่าอ้าว <laughs> ก็ลุงเหงาผมก็เหงาเรามาเจอกันไง
ถึงแล้วมาเติมบ้านหน่อย
ตลาดทำไรตลาด ตำรวจเข้าบ้านแล้วตลาด
ทำไร ทำไร
ทำไร
ทำไร ทำไร ทำไรกันทำไรกันทำไรกัน
โอ้ย
ทำไร
รอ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 เปิดอยู่รอเปิดอยู่
ทำไร ทำไรกัน อ่าทำไร
ออกแล้วครับออกแล้ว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 
ทำไร เดี๋ยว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 ไอ้พ่อหนุ่มเบนซ์ว่ะพ่อหนุ่มเบนซ์ว่ะยาว <laughs> พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเบนซ์คนนี้น่าจะไม่ stream นะครับแต่ไม่เป็นไรเฉยดู stream กูไว้เฉย เฉยดู stream เฉยเฉยเฉยดู stream กู เฉย แล้วตามมาเฉยกูรู้ว่ามึงตาไฟอยู่น้อง โอ้ยที่ตำรวจไล่เยอะจัด เฮ้ยใครวะเนี่ยขอบคุณพีด้วยนะครับ เย็ดเคยังโหด ยี่สิบห้า sub ขอบคุณด้วยนะครับ แฮชแท็กหน่อยเร็วแฮชแท็กหน่อยเร็วยี่สิบห้า sub เดือนแรก ทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรกันทำอะไร
ตีบ้าครับลุงตีบ้าครับ วิ่งเข้าบ้านไปแล้วนะ
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ลุงออกกันว่าเขาก่อน
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
พอก่อนลูก
ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับผมมาดูครับผมมาดูครับผมเป็นนักข่าวครับ
อยู่ไหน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 
เจ๊เจ๊เจ๊ไอบอลมาเนี่ยไอบอลมาเนี่ย
ไม่ใช่ครับลุง
อ่าผมเป็นแท็กซี่ครับให้ผมไปส่งที่ไหนบอกได้ครับ
เฮ้ยวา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 ไปส่ง
ให้ผมไปส่งไหมให้ผมไปส่งไหมตำรวจไปส่งที่กลาดกะเพรานะแต่ผมสามารถส่งได้ทุกที่เลยนะครับ
วาไปส่งเลยลุงจะไปส่งเหรอ ไปกับใครอะไปกับลุงป่ะ
คิดจำนวนแค่ห้าพันเท่านั้น เอาหรือเปล่า ห้าพันครับ
ไม่เป็นไรครับลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไอ้นี่กัน
โอเคเหี้ยได้สัตว์
วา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 ไปส่งวานี่นี่
เหี้ยกูสามมาช่วยเหลือ ไอ้เหี้ยมิตรภาพเราแม่งจะสูญเปล่าแค่ตรงนี้แหละ
นี่นี่ไอ เลสเลสลงมาก่อนเดี๋ยวให้ตำรวจอุ้มเลสลงมาก่อน
เหี้ยมิตรภาพเราแม่งเสียละไอ้สัตว์ ความหวังดีนี้แบบ หมดหมดเลยอะหมดกันเลยอะ
โอ้ยโอ้ยข้างหลังข้างหลัง ถือมีดอยู่นะ
ห้าพันบาทมันน่าจะเกินไปสำหรับมิตรภาพอะเนาะตำรวจเนาะแค่ไปรับไปส่งเนี่ย
เองครับลุงลุงพูดอีกก็ถูกอีกครับ โอ้ยโอ้ยมาดีโทษ
อ๋อลุงสวัสดี
ไอ้หนุ่มอะไรเนี่ยกูบอกว่าสี่ร้อยโลหายไปไหนเนี่ย
คนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่มีครับลุงไม่มีครับ
มึงหาดิสัตว์มึงเห็นตำรวจมันพุ่งเข้าบ้านมึงป้ามึงต้องสี่ร้อยโลมาปิดหน้าประตูอย่างโง่เคาะกะโหลกหน่อยเร็วๆ
โอเคครับ
ไอ้ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่